อืมครับ
เพิ่นบอกตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะ
ครับ
กุมารเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
ครับ อืมเมื่อกี้น้องกุมารก็บอกนะครับผมว่าจะมาให้โชคให้ลาภนะครับผมสำหรับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องนะครับเมื่อกี้น้องกุมารดีใจเลยนะครับ
หลวงปู่เป็น
ก็คือว่ากุมารนี้มาสื่อผ่านคุณแม่นะครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณ
ก็ต่อไปนี้จะสื่อผ่านคุณแม่อย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็สื่อทางปู่นะคะ
ครับ คุณพ่อนี่เป็นคนสื่อนะครับ ปู่ว่ายังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็เรียกสัมปกาปตรยนามะความหมายคือสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราปรารถนาด้วยจิตอันบริสุทธิ์สกปติโยสังสิ่งนั้นก็จะบังเกิดกับตัวของเรานี่แหละ
อื
ก็จะสำเร็จก็จะบังเกิด
ม
จะเกิดขึ้น ตัวของเรา
ครับ ก็อยู่สถานที่ตรงนี้อยู่ที่ตลาดแยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ FC ท่านไหนอยากจะมากราบไหว้ขอพรปู่นะครับ อืมปู่ครับอันสถานที่ตรงนี้นี่มีมานานหรือยังครับปู่
ที่เห็นใช่ไหม
ครับ
ที่เห็นก็นานละ10 กว่าปีแล้วแหละ
อืม
แต่ปู่ยังไม่เปิดเป็นเขาเรียกว่าจริงๆจังๆสักทีเขาเปิดให้เป็นบุคคลไป
ครับ ครับ
ใครมาเขาก็ได้ไปได้ไปอย่างนี้แต่นี่เหมือนท่านเขาเรียกว่าจะเปิดให้ทั่วนะครอบจักรวาลนะถ้าพูดง่ายๆเนาะ
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละ
อืมเห็นอัน ปู่ท่านสื่อสารกับกุมารมารอบก่อนเนาะกุมารก็ได้เล่าสู่ทางช่องฟังว่าปู่ท่านอยากได้อยากสร้างเป็นพญานาคอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ถ้าตามความเป็นจริงก็อย่างนั้นแหละอยากสร้าง
อืมครับ
จะหาผู้ที่มีจิตเมตตานั่นแหละก็เรียกจิตบุญจิตกุศลจริงๆนะที่จะได้มาร่วมกันสร้าง
เพราะว่า ส่วนมากคนที่มานี่ก็หลงทางกันเป็นประจำเนาะค่ะ
ใช
รอ่ฟังการสนทนา
เขาก็ขี่กายเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ
หลวงปู่นะครับ
แล้ว
แอดมินน้องพารวย
สำหรับ โชคลาภนี้เขาให้แค่เลขธูปหางเดียวใช่ไหมคะพ่อไม่มีอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมค่ะ บ่แม่นหรอก ไม่ใช่
อืม อืมปู่ท่านได้บอกอะไรมาเพิ่มเติมไหมครับคุณพ่อ
ตัวเลขนะครับเป็นเลข8นะครับ เลขธูปนะครับ
อสกปติ คือ ท่านบอกว่าผู้ที่มีจิตเมตตาผู้ที่มีจิตเขาเรียกว่าจิตเมตตานะปู่นะมีจิตที่เมตตาทุกๆคน
ครับ
แต่อยู่ที่บุญบารมีโชคลาภวาสนาผู้ใดจะได้มากได้น้อยก็นี่แหละอยู่ที่บุญของเรานี่แหละแต่ท่านคือให้อย่างนี้นะ
อืมครับ ครับครับ อืม น้องจุกไปหรือยังครับ
โสปติยสะทุกมาเตวตังก็อยู่นี่แหละ
อืมนะครับผมน้องจุกนั่งนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นนกจุกเขียนให้บ่
ตอนนี้ อืม
ใช้สมาธินะครับ
ครับ
ให้จิต
น้องจุกกำลังมองอยู่นะครับท่านผู้ชม
เพ่งตัวเลข
น้องจุกกำลังเพ่งตัวเลขอยู่เนาะนะครับแต่ว่าปู่ท่านบอกว่า
น้องจุกกำลังเพ่งตัวเลขนะครับ เพ่ง
โชคลาภจะเกิดที่ธูปนะครับผม อืมก็คือว่าบุญกรรมแต่ละคนมีไม่เท่ากันใช่ไหมครับปู่
ใช่
อืมครับ
สวัสดีฟัง
ตูนาตูจุกะอิตู
นี่ พารวยนะครับ
กะจุกะเล
สัมภาษณ์
จุกเขียนให้ไหม
กะ หมายถึงน้องแก้วบอกว่า จิตศรัทธานี่นะเนาะยิ่งใหญ่ถ้าทำไม่ได้อย่าพูดถ้าทำได้แล้วค่อยพูด
ครับ
ถ้าทำเป็นผลสำเร็จ แล้วก็จะได้ผลเกิด ปู่ใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวบุญก็มาถึง
อืมครับ อืมครับ
พี่ๆทั้งหลายทั้งนี้แหละเนาะก็จะเอามาให้เรา
ครับอืมครับ
น้องแก้วบอกว่าน้องแก้วบอกว่าน้องแก้วน่ะอยากได้ อย่างหน่อยงามๆนะพี่ๆเราจะมาให้คำแล้วให้แล้วเนาะตอนนั้นให้แล้วเนาะแต่ไม่มีคนเชื่อหนูนะ
ครับ อืม
ไม่มีคนเชื่อเลย
อืม
ก็เอามาเชื่อตอนนี้ ก็เชื่อปู่ใหญ่เด้อปู่ใหญ่น่ะแน่นอนนะ
ครับผม ครับผม
ปู่ใหญ่น่ะแน่นอนเดี๋ยวซับก็มาดอกปู่ใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรมากน้องแก้วบอกจริงๆนะเนี่ย
อืมครับสาธุครับ
น้องแก้วน้องเพชรมาเนี่ยนั่งเฝ้านั่งร่างไปไหนก็ช่างลูกก็เฝ้าทุกร่างทุกพระองค์นะเนี่ยที่มาตรงเนี้ยมีบุญทุกพระองค์นะแต่ว่าโอ้ไม่เคยเชื่อทุ่มไปทางอื่นทางอื่นแต่ว่าเนาะแต่ว่าแล้วเนาะ มนุษย์เนาะ มันกระโดดขึ้นล่างมันกระโดดขึ้นบนแล้วจะโทษใครเนาะ ก็จะไปเขียนให้ได้นี่
อืม
ก็เป็นก็ถ้าไม่มีคนมาเชื่อฉันถ้าเราไม่เชื่อฉันจะทำได้นี่ครับ
อืมครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้น้องจุ๊กไม่เขียนให้นี่น้องแก้วไม่เขียนให้นี่ครับ
โอ้เนาะ
น้องเพชรนะ
เดี๋ยวจะให้น้องแก้วเป็นคนเขียนให้
เขียนให้จักตัว
ต่อไอ้อันนั้นก็บอกเด้อมันเข้ามาโชคมีแต่โชคไม่แต่ใช่มันสมชื่อเลยจ้ะ
ครับ
ครับ
มันต้องเลขศูนย์น่ะ
ครับ
ต้องเลขศูนย์ก็มัดศูนย์ไปแล้วนะ
อืมครับ
อืมครับ
มัดศูนย์ไปแล้ว
ครับ
เนาะ
อ่ะดูค่ะก็ปู่ใหญ่วันนี้ปู่ใหญ่มาให้น้องเขาล่างปูเอาเป็นพวกที่จะพูดเนี่ยมันมีรักมีการจักหน่อยว่ะ
กุมารเขียนให้ได้บ่น้อค่ะ
อืม ขอโชคขอลาภหน่อยเด้
น้องไม่เขียนนะวันนี้น่ะน้องไม่
อสาธุ
โอ้
เขียนนะดูก็ถูกกัน
อ๋อน้องไม่เขียน
เอาธูปอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็มาแล้วไปแล้วเกิดภัยจากร่างปู่นายน่ะ
ค่ะ
เนาะให้แค่นี้ก็พอดูก็ถูกก็เขียนโอ้
อืม
มนุษย์นี่นะทำไม่ได้นะก็อิจฉาตาร้อนเขา
อืมครับ
อิจฉาตาร้อนทำไม
ครับ
ปู่นายน่ะเป็นคนทักทีติทยานนะ
อืมครับ
พูดไหนเป็นนั่นเลยนะปู่ใหญ่น่ะ
ครับ
ครับ เนาะ
อืม
พูดแค่นี้ก็พอน่าจะไปดูปลายทางตรงนู้นก่อนเด้อให้ปู่ใหญ่ทำแล้วจะไปตอกไว้ว่าอันที่เลขทูบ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 
ครับ
อืม
ทะลับล่างทะลับบนทะลับล่างทะลับบนอย่างโง่กันนะทะลับล่างทะลับบนทะลับล่างทะลับบน
อืมสาธุค่ะ
สาธุ
สาธุ
ก็กุมารบอกให้เอาธูปอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมโอ้งวดนี้ได้หางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ
มี8เห็น 5 แล้วนะครับ เห็น8 เห็น5 แล้วนะครับ
ก็กุมารบอกจะไปเหยียบเอาไว้นะครับตรงนี้เนาะ กุมารไปปักเอาไว้ให้มันออกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
กุมารออกแล้วนะครับ
อืม
เขาลุกไม่หายเนาะ
คุณแม่ขนลุกเลยนะครับ
มาบ้านเลย
กุมารไปแล้วนะครับ
โอ้ยปูใหญ่นี่
ครับ ก็คือว่าปู่นี่อยากจะสร้างสถานที่ตรงนี้ให้คนมากราบไหว้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่คนก็จะได้รู้อย่างนั้น
ตอนนี้นะครับ
จะได้มากราบ
ครับ
เป็น8เป็น 5
ไหว้
ครับ
มันเป็นสถานที่ได้จะได้มากราบไหว้บูชาผ
รอลุ้นดูตัว ทูบเห็นสองตัวเลย
ครับ
ู้ที่เขา เรียกจิตศรัทธาในทางนี้
ครับ
นั่นแหละ
อืมก่อนที่จะมาขอวันนี้พ่อได้ปู่ได้ไปเข้าฝันบอกอะไรไหมครับพ่อ
ถ้าว่าเขาฝันบอกแต่เป็นด้วยกายสักกปติคือความหมายฝันอยู่นะแต่ว่าไอ้สิ่งที่ฝันนะทำไมมันยังสังกัตยศะเขาเรียกว่าฝันแต่ก็ไม่ให้จำอย่างเงี้ยนะ
ฝัน
เนี่ย
อ๋อ
ไม่ลืม
ฝันแต่ไม่ให้จำไอ้สิ่งที่เราฝัน
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อยากรู้เลย
อืม ครับ
ไปตามตัวเลขถูกเลย
ตามตัวเลขถูก
เหมือนปู่ท่านจงใจ
ตาม
ตามเลขถูก
จะให้แต่เลขธูปอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
ใช่
ครับ ตอนนี้ปู่ยังอยู่ไหมครับพ่อ
ภาษาอยู่
อืมปู่ยังอยู่ในร่าง
ปู่ เอ้ยลูกมีโชคกับเขาหนึ่งไหมปู่
อ๋อกายนามะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อได้มาถึงสถานที่นี้แล้วนะคำว่ามีโชคไหมมีทุกคน โชคอะมีให้อยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยให้อยู่ให้เห็นอยู่เนี่ย
เห็นเลยนี่
ค่ะ
รอลุ้นอีกหนึ่งตัว
เนี่ยคือโชค
ครับ
อืม
ที่ลูกฝันเนี่ยมัน
ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมช่องน้องแก้วพา
ค่อนข้างเป็นจริงไหมคะ
การที่นิมิตตังวัตยาสิสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นจิตตยนามะ
รวยนะครับ แล้วก็ชัยนรงค์พารวยนะครับ ติดตามช่อง นะครับชัยนรงค์
มันก็จริงมันก็จริงมากกว่าไม่จริงอะถ้าพูดง่าย
เราก็จะ หาแนวทางมาให้
อ๋อจ้ะ
FC นะครับ
ที่ฝันนี่มันคือความจริงเลยใช่ไหมจ๊ะ
ๆใช่
ปู่
มันก็อย่างนี้เลย
อยากได้ องค์ปู่องค์ย่าเป็นรูปหินใช่ไหมคะ
เป็นยสกปเตมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นแหละการสร้างเนาะหัสการโรทัง
เป็นหินแดงใช่ไหมคะ
ใช่ เรานิมิตอย่างไรสิ่งนั้นอ่ะมันก็จะเกิดอย่างนั้น
รูปมานะครับ คือ เก้าสี
เป็นองค์พญานาคแบบเศียรเดียวนี่ค่ะ
ค่ะ
กุมารแก้วนะครับผมเก้าสีแต่ว่าเสียน
เอสิ หนึ่งเสียนกับห้าเสียน
สี่บอกว่า
ล่างนะครับ
แม่นาคีนี่หนึ่งเสียนแต่นาคานี่ห้า
ดูตัว
ไม่จะถึง
เสียน
อ๋อค่ะ
อืม ครับก็คือปู่อยากจะสร้างสถานที่ตรงนี้
นะครับพี่อ้วนก็ฝันรู้
นะครับผมเป็นรูปปั้นพญานาคเนาะ
ลอตเตอรี่เข้าฝันแบบนี้ก็ ขอทางแล้วนะ
สร้างที่สิงสถิตให้กับปู่ย่านะครับผมที่อยู่
ก็จะออกมา
ค่ะ
ตรงนี้เนาะนะครับผม
สร้างเป็นทางเข้าจากปากทางเข้ามาข้างในนะคะก็เพราะว่าถ้าเราขี่ผ่านเราก็จะไม่รู้ว่ามีสถานที่ตรงนี้อยู่นะคะ
ครับ
ปู่เพิ่นก็เลยอยากสร้างเป็นรูปปั้นพญานาคเป็นทางเข้าเข้ามานะคะ
มันเลขหนึ่ง
ครับ
คนจังเข้ามากราบไหว้เห็นง่ายเนาะค่ะเนาะ
851นะครับ 851
851เลขธูป851นะคะ
แม่ ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่หินนะคะให้มาแล้วทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ